สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยทรงหรู VIP Camry นะครับ ตัวนี้มือเดียวป้ายแดงไม่เคยชนนะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ไมล์แท้ 140,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ คันนี้ล้อใหม่ แม็กใหม่ ชุดแต่งรอบคันใหม่ สีสวยเงางามเต็มลำนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์แน่นๆ ใครที่กำลังหาทรงหรูดูดีในสไตล์ของ Camry นะครับ มาแล้วครับ ผ่อน 5,700 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปี 279,000 บาทนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆครับ แล้วก็สวยทรงหรู VIP ของแท้แน่นอนนะครับ นี่เลยครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า Central Lock Airbag ABS Disc Brake นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ มีม่านข้างแล้วก็มีม่านหลัง มีแอร์หลังนะครับ มี cruise control นะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังครับ ไมล์แท้นะครับ นี่ครับ 140,000 โดยประมาณนะครับ รถอยู่ในสภาพที่สวยมากๆนะครับ ใครที่กำลังหา Camry นะครับ คันนี้ปี 2010 นะครับ ที่อื่นจะเปิดกันเกือบ 300,000 หรือ 300,000 ต้นๆนะครับ วันนี้เปิด 279,000 บาทนะครับ มีแอร์หลัง มีม่านข้าง มีม่านหลังไฟฟ้านะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าทั้งซ้ายและขวานะครับ พนักพิงก็ปรับไฟฟ้าทั้งซ้ายและขวาครับ กับทรงหรูกว้างขวางนั่งสบาย ตัวนี้ 2.0 ออโต้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับ กับ VIP เกรดพรีเมียมครับ คัดมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์สีสันสวยงามเงาฉ่ำนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆครับทีนี้บอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มมากๆ ชุดแต่งสไตล์หรู VIP แบบนี้ชุดแต่งใหม่นะครับ แล้วก็แม็กใหม่ยางใหม่ ใช้กันได้อีกยาวสุดคุ้มไปเลยครับคันนี้ หมดข้อกังขาหมดข้อกังวลนะครับสำหรับใครที่กำลังหารถมือ 2 คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็น ผมคัดและเช็คมาให้รวมถึงการันตีให้อีกต่างหากนะครับ รับรองว่าคัดสวยเช็คสวยนำมาฝากให้กับสมาชิกนะครับคันนี้สวยไม่เคยชนเลยนะครับ ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ยางดอกเต็มยางใหม่ครับแม็กก็ใหม่ชุดแต่งก็ใหม่สีสวยเงางามภายในหรูกว้างขวางนั่งสบายในสไตล์ของ Camry ไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์สุดๆนะครับนำมาฝากให้กับสมาชิกนะครับ นี่คือปี 2010 เป็นโฉม Minor Change 2.0G นะครับ รับประกันว่าสวยทั้งคันจริงๆครับสำหรับคันนี้การันตีครับว่าไม่เคยชน คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นผมคัดและเช็คให้เรียบร้อย การันตีให้เรียบร้อยนะครับ ใครที่ไม่มั่นใจ รับรองว่าไม่ผิดหวังครับ ถ้าท่านติดตามช่องนี้อยู่นะครับ ขอเป็นเครดิตเลยครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยครับรับประกันได้รถแน่นอน จัดส่งให้ได้ทั่วไทยครับ รับประกันได้รถแน่นอน กับรถสวยๆสภาพงามงามจัดนะครับ ดูเบาะตึงๆ ไม่มีหย่อนเลยนะครับ ไม่มียุบครับ มีแอร์หลังนะครับ เย็นสะดวกสบายทรงหรูดูดี แล้วก็มีม่านข้างด้วยนะครับ แล้วก็มีม่านหลังครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบรถสไตล์นี้นะครับ ตัวนี้ถือว่าแจ่มและแจ่มจริงๆ ในราคา 279,000 บาทนะครับ ผมกล้าการันตีว่าสวยจริงไม่จกตาครับ และถ้าใครยังไม่พร้อมนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ ท่านจะได้ รอชมรถสวยๆแบบนี้อีกเรื่อยๆนะครับ ผมคัดมาฝาก ใครที่ไม่พร้อมก็เตรียมตัวไว้นะครับ รถสวยๆมีมาบ่อย รับรองว่าไม่ผิดหวัง ขอให้ทุกท่านโปรดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ คันนี้สวยไม่เคยชน เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์แน่นๆเลยนะครับ บอกว่าแน่นๆเลยครับ